ถึงจุดหนึ่งความไม่พึงพอใจความอัดอั้นตันใจเนี่ยมันไม่ถูกกักขังไว้ได้เพียงในพื้นที่ของไซเบอร์ ความไม่พึงพอใจสุดท้ายเนี่ยอย่างไรก็ระเบิดออกสู่ถนน เพราะมันคือตัวแบบทั่วโลกผมไม่เชื่อว่าสังคมไทยเป็นข้อยกเว้น หลังปี 19 เนี่ยเราแทบไม่เคยเห็นขบวนนักศึกษาเติบโตได้ยกเว้นในช่วงพฤษภาปี 35 จนหลังพฤษภาปี 35 เนี่ยภาพที่ปรากฏขึ้นเนี่ยเหมือนกับขบวนนักศึกษาเนี่ยตายไปจากการเมืองไทยมันพานักศึกษาในมหาลัยเนี่ยห่างเหินกับการเมือง ห่างเหินกับประเด็นปัญหาในสังคมมากพอสมควรพูดง่ายๆคือรัฐบาลเชื่อเสมอว่าการต่อต้านที่มาจากคนส่วนอื่นเนี่ยรัฐบาลไม่กลัว นะครับเพราะสามารถใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการจัดการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการสร้างความถูกให้กับฝ่ายตัวเองและในเกมการเมืองที่เชื่อว่ารัฐบาลทำอะไรก็ได้รัฐบาลทำอะไรแล้วก็ไม่ผิดเพราะ มีอำนาจทางกฎหมายรองรับผมว่าวันนี้เราก็เห็นชัดขึ้นเราเห็นคนรุ่นใหม่เราเห็นการก่อตัวของนักศึกษากับการเมือง หวนกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งพูดในฐานะอดีตผู้นำนักศึกษาเก่าต้องยอมรับว่าเป็นความน่าดีใจผมไม่เชื่อว่า วันนี้ ถ้าลดกระแสการเมืองด้วยการปรับครม.หรือมีมาตรการในการเล่นกลทางการเมืองในทางกฎหมายอีก จะทำให้กระแสในมหาลัยเนี่ยลดลงผมว่ามันเลยจุดนี้ไปแล้วล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยเหลือแต่เพียงประเด็นเดียวคือทั้งหน้าหลังจากนี้เนี่ยขบวนที่เริ่มก่อตัวเนี่ยจะเปิดเกมหรือจะเคลื่อนอย่างไรต่อ ในทางรัฐศาสตร์เนี่ยเราไม่สามารถตอบจุดจบของเหตุการณ์ได้ นะครับเว้นแต่ตอบในเชิงหมอดูเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์แต่ละชุดเนี่ยเหมือนกับมวยแต่ละยกผมว่ามวยยกแรกเนี่ยชกที่สวนรถไฟ มวยยกที่2เนี่ยเรื่องของการยุบพรรคนำไปสู่การ ก่อตัวหรือผมไม่อยากใช้ว่าการฟื้นกิจกรรมทางการเมืองของนักศึกษาในมหาลัยจริงๆแล้วล่ะ ผมคิดว่ายกที่3เนี่ยคืออภิปรายไม่ไว้วางใจเราก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าหลังชกกันในยกที่3เนี่ยมวยจะไปขนาดไหนแต่ยกที่4เนี่ยเข้มข้นแน่ๆคือการฟ้องคดีอาญาของผู้นำพรรคอนาคตใหม่ ปีนี้ถ้าเปรียบเป็นมวยเนี่ยชกไม่ครบ12ยก คำถามที่สำคัญก็คือแล้วรัฐบาลเองจะ รับมือกับสถานะทางการเมืองของตัวเองอย่างไร ถ้าจะเชื่อว่าตัดสินยุบอนาคตใหม่แล้วไม่เกิดผลอะไรรัฐบาลผมว่าไม่จริงละวันนี้เราเห็นสิ่งที่ต้องเตรียมรับคือแรงเสียดทานจากอำนาจรัฐกลุ่มอนุรักษ์นิยมทั้งการใส่ร้ายป้ายสีการดูถูกดูแคลนอันนี้เป็นเรื่องปกติหรือพูดง่ายๆเตรียมรับ IO เตรียมรับปจว.ของปีกอนุรักษ์นิยมที่จะสร้างวาทกรรมบางอย่างสร้างภาพว่าสังคมไทยวุ่นวาย ผมคิดว่านั่นคือโจทย์พื้นฐาน จะต้องพาคนไทยก้าวข้ามวาทกรรมที่ปีกผู้นำทหารเก่าและปีกอนุรักษ์นิยมเนี่ยชอบขายว่าสังคมไทยต้องอยู่อย่างสงบ สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ฝั่งรัฐตอบโต้ได้มากที่สุดเนี่ยคือการใช้กำลังเข้าปราบปรามด้วยอาวุธจริง จากปี 16 ถึงปี 19 ขบวนนักศึกษาถูกกระทำในลักษณะนั้นมาตลอด พฤษภาปี 35 ก็ใช่ เหตุการณ์ปราบเสื้อแดงปี 52 53 แม้พี่น้องประชาชนเสื้อแดงจะไม่ใช่นักศึกษาโดยตรง แต่ก็มีอาการเดียวกัน แต่รอบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันท้าทาย ถ้าผู้นำปีกอนุรักษ์นิยมหนึ่งผู้นำทหารไทยหนึ่งมีจินตนาการมากพอที่จะเรียนรู้บทเรียนไม่ว่าจะเป็นอาหรับสปริงในรอบแรกหรืออาหรับสปริงในรอบปัจจุบันมันตอบอย่างนะครับ สุดท้ายเนี่ยการปราบปรามด้วยกำลังมันไม่ใช่คำตอบ มันนำไปสู่สถานการณ์ที่ใหญ่ที่สุดคือสุดท้ายอาจจะคุมอะไรไม่ได้เลย โลกอาหรับเป็นคำตอบ แต่ในขณะเดียวกันสำหรับผม โลกอาหรับเป็นคำเตือน ไม่ต่างกับกรณีของฮ่องกงก็เป็นคำเตือน ถ้าวันนี้ไม่มีไวรัส ผมว่าฮ่องกงยังประท้วงไม่จบนะ เพราะฉะนั้นในบริบทของไทยเนี่ยผมว่าสิ่งที่เรากำลังเริ่มเห็นการก่อตัว ของกิจกรรมทางการเมืองของนักศึกษาในมหาลัย ผมเชื่อว่า เป็นอะไรที่น่าจะหยุดไม่ได้แล้ว นะครับ เป็นแต่เพียงจะไปถึงจุดไหน ผมว่าเราเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเอง